สวัสดีครับ ฐานนี้ฐานการเรียนรู้ เส้นเป็นเส้นตาย เส้นเป็นเส้นตายในที่นี้ก็คือการทดลองในวงจรไฟฟ้า โดยใช้หลอดไฟเป็น ตัว ในการทดลองใช้หลอดไฟ จำนวน 4 หลอดต่อเรียงขนานกันต่ออนุกรมกันไป เป็นเส้นยาว มีขั้วด้วยกัน2ด้านก็คือด้านเข้าและด้านออก มาทดลองเพื่อต่อกับแบตเตอรี่ขนาด 12 โวลต์ และ ใช้สวิตช์ ซึ่งเป็นสวิตช์เลือก ตัวนี้ก็จะมีเลือกแบบ ให้ไฟผ่านไป ใน วงจรกับสับมาเพื่อเป็นการลัดวงจรของวงจรไฟฟ้าแล้วดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อสับสวิตช์แล้วครับ มาเริ่มดูกันเลยครับ เมื่อต่อสวิตช์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ทำการทดลอง ในการต่อสวิตช์ก็ต้องต่อขั้วบวกขั้วลบ แล้วก็เมื่อต่อเสร็จแล้ว ก็สามารถสับ สวิตช์ เมื่อสับสวิตช์ หลอดก็จะติดอันนี้คือ กระแสไฟฟ้าก็จะไหลจากขั้วบวกมายังขั้วลบแล้วก็ กลับไปครบวงจรครับกลับไปครบวงจรที่ขั้วลบ แต่ถ้าเกิดการลัดวงจรจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวมาดูกัน นี่คือลักษณะของเส้นเป็น เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของเส้นตายว่าเส้นตายมันจะเป็นอย่างไร ลักษณะเส้นตายก็เป็นอย่างนี้ ลักษณะอย่างนี้ครับ นี่คือผมใช้สายไฟเส้นเล็กเพื่อให้เห็นว่าการลัดวงจรทำให้เกิดความร้อน เกิดควัน ถ้ารุนแรงกว่านี้ก็คือเกิดประกายไฟ ฉะนั้นแล้วนี่คือเส้นตายที่ สามารถเกิดขึ้นได้ในบ้านของทุกคน ครับสวัสดีครับ ในวงจรที่2เส้นเป็นเส้นตายวงจรนี้ก็จะเป็นวงจรขนานขนานกันก็คือต่อขั้ว
เห็นไหมครับ ถ้าเมื่อกี้ใช้ถึง
ให้ถึงกัน ทั้ง4หลอดฝั่งใดก็ฝั่งหนึ่งแต่ละฝั่งแต่ละด้าน ด้านที่เป็นสายสีแดงกับด้านที่เป็นสายสีน้ำเงินนี่ก็จะต่อขนานเมื่อกี้ต่ออนุกรม แสงสว่างก็จะน้อยในวงจรขนานแสงสว่างก็จะมากขึ้นทีนี้เรามาดู กันเมื่อ ต่อวงจรแล้วเอาไปใส่ในสวิตช์ เมื่อใส่ในสวิตช์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาทดลอง ต่อไฟเข้าในวงจรดู นะครับเดี๋ยวจะต่อไฟเข้าในวงจรแล้วครับ นี่ครับความสว่างเป็นไงฮะ ความสว่างมากกว่าเมื่อกี้ เพราะว่าเป็นวงจรขนานซึ่งได้รับไฟฟ้า12โวลต์เท่ากันทุกหลอดแต่เมื่อกี้ มันต้องแบ่งกัน12โวลต์ต้องแบ่งกัน4หลอด ก็เลยแสงสว่างก็จะน้อยลง ทีนี้ถ้าเป็น อันนี้คือเส้นเป็น ถ้าเส้นตายล่ะเกิดการลัดวงจร ในวงจร เรามาดูกัน ถ้าเกิดการลัดวงจรขึ้น อันนี้คือเส้นตายในวงจร ขนานครับ ต่อไปเดี๋ยวมาดู ในวงจรผสม มาดูเส้นเป็นและเส้นตายในวงจรครับ ครับในวงจรที่3วงจร ผสมวงจรผสมก็คือเอาวงจร อนุกรมที่ต่อเรียงกันกับวงจรขนานซึ่งมาอยู่ในวงจรเดียวกันก็จะเหมือน2หลอดนี้ ตอนนี้2หลอดนี้ต่อกันในรูปของวงจรขนาน ส่วน2หลอดนี้ต่อกันอยู่ในวงจรอนุกรม ทั้ง2รูปแบบนี้รวมกันอยู่ใน วงจรเดียวกัน เราจะเรียกว่าวงจร ผสม ก็คือใช้การผสมกันระหว่าง วงจรอนุกรมกับวงจร ขนานเอามารวมกันเป็นหนึ่งวงจร ครับ แล้ว นำไปต่อกับสวิตช์ นำไปต่อกับสวิตช์เพื่อใช้ในการทดลอง ครับตอนนี้ต่อเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาทดลองกันเมื่อเปิดไฟแล้ว สับไฟสับสวิตช์ปุ๊บ ทีนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือในวงจรขนาน มีแสงสว่างมากกว่าเพราะได้รับแรงดันที่มากกว่าส่วนในวงจรอนุกรมแสงสว่างก็จะน้อยซึ่งแบ่งสองหลอดนี้แบ่งคนละครึ่งแต่สองหลอดนี้ไม่ได้แบ่ง ได้รับแรงดันทั้งคู่ ที่เท่ากัน กระแสที่เท่ากันส่วน ตรงนี้ กระแสไหลในทิศทางเดียวกันทำให้ความสว่างมีค่า เท่ากัน มีค่าเท่ากันในสองหลอดนี้ นี่คือลักษณะของวงจรผสมแต่ถ้าเกิดการลัดวงจรในที่นี้ลัดวงจร ในส่วนของแหล่งจ่ายก็คือจากแบตเตอรี่มาเกิดการลัดวงจร ก็คือไฟก็จะไม่มีไปจ่ายให้กับแบต ไฟจากแบตเตอรี่จะไม่ทำให้หลอดนั้นติดแต่จะทำให้เกิดการลัดวงจร